แก้ว แก้ว แก้วเอ้ย อ้วน อ้วน แก้วเอ้ย แก้วเอ้ย ครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ก็ <coughs> จะรีวิวการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนะครับ พอดีคอมเพรสเซอร์มันเสียเนื่องจากอาการคอมเพรสเซอร์ล็อกออกตัวไม่ได้ครับทำให้ตัด overload ทีนี้ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยววันนี้จะซ่อมเปลี่ยนรีวิวการถอดการเปลี่ยนการ vacuum การเติมยาใหม่ให้ดูนะครับผม นี่แผงวงจร ตู้เย็นตัวนี้จะเป็นตู้เย็นยี่ห้อโตชิบ้านะครับสองประตู สองประตูล่างประตูบนเนาะ ส่วนคอมเพรสเซอร์ก็จะใช้ของกุนทรคอมเพรสเซอร์นะครับ ไอตัวนี้น่าจะประมาณกี่แรงวะ1/5กินกระแสอยู่ที่ 0.62 ยา R134A A โมเดล AZA 1350Y ตัวนี้ไม่มีนะครับ ไปซื้อแล้วไม่มี ได้ตัวนี้มาแทน แรงเท่ากันกำลังเท่ากัน C-B NZN 150L5L คอมเพรสเซอร์ 1/5 HP นะครับ ขนาดวัตต์ 177 วัตต์ เองอ่ะ โอ้บ่นอะไรนักหนา โอ้ย ตัวเองก็เกาะเองอ่ะ เล็บติดเอง บ่นทำไมเนี่ย บ่นทำไมนักหนาเนี่ย อะไรเนี่ย อ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยตั้งนานแล้วเนี่ย เล็บติดกางเกงเองอ่ะ ไม่ต้องมาอื้อเลย ปล่อยตั้งนานแล้วไม่ได้อุ้มซะหน่อย เล็บติดเอง หางกระดิกใจเลย ดูมันดูมัน ดูมันดูมัน หน้าตาไม่พอใจ เอาไป ไปสิ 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 ก็ไปสิอ่ะ ไม่ไป ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน เอาพอปิด โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มลงมือทำแล้วนะครับ เริ่มจาก เตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมอุปกรณ์ จะมี เชื่อม แล้วก็ <coughs> ซ้ำนะครับ แล้วก็ pressure gauge แล้วก็คอมเพรสเซอร์ตัวใหม่ โอเคครับ ก็ เริ่มจาก ต่อ pressure gauge เอาแรงดันในระบบออกก่อนนะครับ จริงๆแล้ว ตัวเนี้ยคอมตัวเนี้ย แอร์ตัวเนี้ยมันผ่านการเคยรั่วมาก่อน มันก็เลยทำให้เวลาซ่อมรั่วต้องใส่วาล์วลูกศร ซึ่งสามารถถ้ามากับตัวเครื่องแรกๆเลยอาจจะไม่มีวาล์วลูกศรนะครับ เราต้องใช้คีมตัดหรือคัตเตอร์ตัดท่อตัดออกเพื่อให้ เราสวมวาล์วลูกศรเข้าไป แล้วก็เชื่อมสายแทนเพื่อให้สามารถต่อเข้ากับ pressure gauge ได้นะครับผม แต่ตัวเนี้ยมันเคยซ่อมมาแล้ว มันก็เลยมีวาล์วลูกศรแล้ว ผมเป็นคนซ่อมเอง ใช้ pressure gauge นะครับ ปล่อยน้ำยาออกจากระบบก่อนที่เราจะใช้ความร้อนเป่าถอดตัวคอมเพรสเซอร์ออกนะครับ อันนี้ pressure มีอยู่ในระบบอยู่ที่ 38 ปอนด์นะครับ เราต้องทำการ drain pressure ออก ปล่อยออกให้หมดครับ ที่มันเหลือน้อยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ มัน ล็อก คอมมันล็อก มันไม่เย็น พอมันไม่เย็น ผมก็เลย ทำการทดสอบโดยการปล่อย pressure น้ำยาออกเพื่อไม่ให้มันมีแรงดันในระบบเผื่อว่ามันจะออกตัวได้ครับ แต่ปรากฏว่าล็อกสนิทครับ ถึงจะปล่อยแรงดันออกแล้ว เวลาเรา จ่ายไฟสตาร์ทคอมเพรสเซอร์เข้าไป มันก็ยังไม่ทำงานไม่หมุนนะครับ ล็อกตายสนิทครับ ก็สุดท้ายแล้วก็คือแก้ไขไม่ได้ต้องเปลี่ยน มันมีวิธีแก้ไขอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้จะทำให้คอมเพรสเซอร์ที่ล็อกอยู่หลุดได้ โดยการที่ <coughs> สลับมันมี S C R ขั้วสามขั้วใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีต่อเข้ากับ capacitor run เราก็เอาสลับจากเอา capacitor run ปกติจะเอาไฟผ่านขั้ว R ขั้ว R เราก็สลับเป็น S นะครับ มันก็จะทำให้มอเตอร์หมุนกลับทางกลับด้านแล้วก็จะหลุดจากการล็อกนะครับ แต่กรณีนี้คือลองทำแล้วมันไม่หลุดครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ โอเค pressure หมดแล้ว ถอดวาล์วลูกศรออก เดี๋ยวมันจะละลาย เอาไฟแช็กก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ถอดคอมเพรสเซอร์ ออกจากท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยกออก ขั้นตอนต่อไปก็คือยกออกนะครับ รอให้มันเย็นกัน สลักมี2ตัว ยกออก น้ำมันของ ซับน้ำมันของ นี่ก็แกะคอมเพรสเซอร์ตัวใหม่ที่เราซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ฝารอง ครับ ผมถอนคอมเพรสเซอร์ตัวใหม่ ฝนมาแล้วนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอเลื่อนเข้าไปข้างในอีกนิดนึง รอฝน คัตเตอร์ตัดท่อตัดนี่ครับ ลองเสียบเช็คคอมเพรสเซอร์ดูนะครับ นี่ดูดนะครับ นี่อัดนะครับ นี่ดูด อัด ดูด ดูด อัด ไม่ได้ใช้นะสองตัวล่าง ใช้ตัวบน นี่ดูด ดูด อัด โอเค ดูด ดูด อัด นะครับ ก็มีกระแส 0.43 คอมเพรสเซอร์ทำงานปกติ ต้องใช้ท่อสองหุนมาเสริม นี่ครับ ท่อสองหุน ก็ใส่คอมตัวใหม่เข้าไปแทนตัวเก่า ก็ตัดต่อท่อเสียบ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอขั้นตอนเชื่อม เชื่อมเสร็จแล้วก็ค่อย เดิน run คอมเพรสเซอร์ดูอีกทีว่ามันทำงานได้ปกติไหม ถ้าทำงานปกติเราก็จะทำการอัดน้ำยาเข้าไปแล้วก็ทดสอบเช็ครั่วหารั่วดูอีกที ถ้าไม่รั่วเราก็จะทำการ vacuum นะครับ vacuum เพื่อดูดสุญญากาศทำให้ข้างในมันไม่มีความชื้น ไม่มีน้ำที่สามารถ กลั่นตัวเป็นน้ำแข็งแล้วไปอุดตัน cap tube ของตัวฉีดน้ำยาของตู้เย็นได้นะครับ ก็อันนี้ก็โอเค เชื่อม ตอนนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วก็ลองเอาน้ำยา เพื่อเอามาอัดเพื่อให้มี pressure ในระบบเราจะได้เช็ครั่วได้นะครับ แรงดันของน้ำยา 134A ตอนนี้อยู่ที่ 78 PSI นะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการตรวจสอบเช็คหารั่วนะครับ ว่ามันเชื่อมอยู่ดีไหม หรือมีจุดอื่นที่ตรงไหนที่มันรั่วหรือเปล่า เวลาเราใช้น้ำยาสไลด์ล้างจาน เป็นการทดสอบนะครับ หารั่ว โอเค เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ผมจะเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ